ติดอยู่ทุกอันอยู่แล้ว
โตจริงๆ เจอตั้งแต่ใส่ชุดมหาลัย
<chuckles>
พร้อมครับ
ครับผม
ได้ครับ ผมเริ่มก่อนละกัน สวัสดีครับ ชื่อเยียนะครับ โชติทัศน์เจตธนงชัยครับ รับบทเป็นดลพัฒน์นะครับ
สวัสดีครับ บีครับผม อภิสิทธิ์แสงมิ่งครับ รับบทเป็นปอนครับ
ด้วยกันเออ
Character ทั้งสองคนเรื่องนี้เป็นยังไง
character ของเยียเนี่ยก็คือตัวดลพัฒน์เนี่ยจะเป็นเอเจนซี่หนุ่มเนอะเป็นเหมือนแบบลูกค้ารายใหญ่คือรวยมากเก่งมากฉลาดมาก
เวอร์มาก
แต่นิสัยเนี่ยจะมีความเป๊ะความแบบสุภาพเรียบร้อยจะนิ่งครับ
ครับผม ส่วนตัวของปอนนะครับ จะเป็นตากล้องครับผม ตากล้องเป็นตากล้องที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งในวงการตากล้องครับ ก็จะรับงานที่แบบอยากจะทำเท่านั้นนะฮะ ใช่ ก็จะมีความเป็นศิลปินในตัว เพราะด้วยความที่เป็นตากล้องเนาะ มันก็จบทางด้านศิลป์มา มันก็จะมีความเป๊ะอะไร มันก็จะไม่ค่อยสักเท่าไหร่ ใช่
คือชอบเล่นตัวด้วย
ใช่ครับ
พูดตรงนี้
<chuckles> คือชอบเล่นตัวด้วยเวลารับงาน
แล้วสองคนในเรื่องนี้มาเจอกันยังไง จุดไหนที่ทำให้มาเจอกัน
อ่า
อ่า
ก็คือตัวผมเองเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเอเจนซี่พี่แข
เขา ถูกต้องครับ
แล้วก็ตัวดีตัวเนี้ยตัวปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ขาประจำของเอเจนซี่พี่แขเหมือนกันแล้วเราเนี่ยเห็นผลงานเขามาแล้วแบบเออผลงานเขาก็ดีนะก็เลยอยากลองใช้งานสักหน่อยเออก็เลยเลือกลองมาใช้ดูใช้เงินฟาดปึ้ง
อืม <chuckles> ซึ่งผลงานผมก็เป็นที่ยอมรับนะครับ ไม่งั้นเขาก็คงไม่ใช้ผม
ผลงานประจักษ์
เออ
แน่นอนครับ
แล้วพอเขามาใช้เงินฟาดเราเป็นยังไง
ไปเลย
ไม่ยัง
เอาอย่า
ยังไม่ไป <chuckles> ยังไม่ไปอยู่แล้วครับผม ด้วยความเป็นปอนมันก็จะมีความ ความหยิ่งทะนงในตัวเอง แต่เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เสนอมาในราคาที่แบบว่าสิ
ต้องไป
ต้องไปดูดู
วันนี้มีวันวันนี้คือจะเห็นเลยว่า
คิดว่าน่าจะมี
มีวันนี้มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยยอมด้วยค่าตัวเท่าไหร่เออ
<laughs>
เขามี rate ค่าตัวของเขา
แน่นอนครับ ทุกภาพที่ถ่ายมา
ไม่ได้
เออ
ถ้าไม่มากพอ <laughs>
ไม่มากพอ
เมื่อกี้เห็นพูดไปแล้วว่า
ครับ
love scene ของพวกคุณมันถึงขั้นระดับศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
<laughs>
อ่ะ
เอ้ยไม่กินแนะนำตัวทำไม
ขนาดไหน
ทำไมไม่ขึ้นชื่อว่าด็อกเตอร์วะ
เออแล้วไม่มีศาสตราจารย์นะ <chuckles> ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์
ลืมลืมใส่ว่าด็อกเตอร์อ่าขั้นไหน
มันจะไล่ระดับปะ
คือจริงๆเนี่ยต้องเรียกว่าทุกที่ไปหมดทุกที่จริงๆ อี พี แรกอะบอกเลยว่าคู่เนี้ยจิบจิบแบบไม่มีอะไรเลยเออเป็นเหมือนแบบเพิ่งพบรักพบปะแต่ว่า
<laughs>
อี พี ถัดๆไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกที่จริงๆ
เรา
คือไม่รู้ว่าครูต้าสรรหา location มาให้ทำไมเยอะแยะขนาดนั้นตื่นเต้นได้ทุกที่
อ่ะ
ใช่ครับแล้วก็เอ่อ เอ็น ซี ถือว่าเดือดมาก
ใช่ครับ เราแบบ
ดุเดือดมากถ้าดูจาก trailer
เขาเรียกค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นไปตามจำนวน อี พี ที่เพิ่มขึ้น
อ่า
แสดงว่ามี
จะ
พูดอย่างนั้นก็น่าน่าจะได้อยู่ปะ
เกือบเกือบ
เกือบทุก อี พีครับ
เกือบเกือบเพราะว่าคู่นี้ดำเนินเรื่องด้วย passion
passion ฮะเราดำเนินความความสัมพันธ์ด้วย passion ล้วนๆ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นระดับแบบการเรียนรู้ก็เข้าใจแต่เราเปิดมาก็คือ
อ่า ใส่นัวเลยใช่เอ็กเปิดเลย
expert เลยครับผม
เอ็กเปิดเลยคือคือจริงๆเนี่ยเราต้องสอนคู่นั้น
<laughs> บางทีเราเราดูหลังมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบแบบต้องแก้ตรงนี้นิดนึงนะ
อ่าน้องต้องทำแบบนี้นะครับพี่ก๊อฟต้องทำแบบนี้นะครับเออ
บรรยากาศการทำงานในกองนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับสนุกมาก
สนุกครับ สนุกมาก
อ่ารู้สึกยังไงตอนตอนทำงาน
ตอนทำงานในกองใช่ไหมผมก็จะเป็นพวกที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายหรือว่าแบบเป็นช่วงพักของผมเนี่ยผมก็จะไปนอนไม่ก็ไปกินไม่ก็ไปหาอะไรกินของในกองอร่อยมากผมมีความสุขมากเวลาได้ไปกองอะไปหาของกินเรื่อยๆ
คือคือที่เนี่ยอาหารการกินดีมากถ้าดูจากงานวันนี้ก็คืองานจัดใหญ่คือเขาจะเล่นใหญ่ทุกที่แล้วก็ทุกอย่างคือสนุกมากคือในกองทุกคนก็จะน่ารักแล้วก็ทั้งทุกอย่างจะชิลมากครับใช่
<laughs>
คาดหวังยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
คือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า enjoy ไปกับมันเพราะว่าทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่กับมันมากใช่ครับแล้วก็คาดหวังว่าจริงๆเราเชื่อว่าในเรื่องเนี้ยมันจะมีบทเรียนให้คนดูได้ได้กลับไปเยอะมากมันจะมีบทเรียนเรื่องความรักบทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆต้องได้กลับไปแน่นอน
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ฝากซีรีส์ช่องทางการรับชมที่ไหนยังไงบ้างคะ
โอเคฝากก่อนเลย
ก็ช่องทางการรับชมนะครับ จะรับชมได้ที่ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งเนาะสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
ใช่
ทุกวันเสาร์
แล้วก็ออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับทางไอฉียี่นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เหมือนกันครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบัคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บ